คือเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่รู้
ครับ
ก็อยากต้องการโอ้ยแบบเอ่อทุกอย่างต้องเท่าเทียมกัน แล้วก็ไปกระแนะกระแหนพระองค์ท่าน มีครั้งหนึ่งอ่ะผมเล่าให้ฟังเนี่ยเนี่ยไอ้นี่ผมให้คุณคุณโอดู นี่ผมซื้อสตรอเบอรี่มา สตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน
อ๋อ ก็สีสวยนะ
หวานมากฮะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงไปเอาพันธุ์ เอ่อพืชผักผลไม้เมืองหนาวเนี่ยสตรอเบอรี่เนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ที่ท่านเอามา แล้วสตรอเบอรี่ที่ไทยเนี่ยถึงแม้จะลูกไม่ใหญ่เหมือนแบบ ผมไปทานสตรอเบอรี่นะอ่าผมไปออสเตรเลียมาเนี่ย ลูกใหญ่สีแดงแต่ไม่หวานคุณโอ
ครับ ครับ
มันออกเปรี้ยวๆ แต่ของของพระองค์ท่านเนี่ยพันธุ์พระราชทานเนี่ยลูกเล็ก และยิ่งถ้าเป็นรูปรูปลูกเล็กที่คล้ายๆหัวใจแล้วสีแดงฉ่ำๆหวานมาก ท่านทำเพื่ออะไรอ่ะท่านเหนื่อยเพื่ออะไรอ่ะ คราวนี้มันก็มีมีครั้งหนึ่งตอนนั้นสมัยที่ บ้านเรามีสงครามสีกันน่ะ
ครับ
สงครามสีตอนปีอะไรที่มีเผาบ้านเผาเมืองจำได้ไหมฮะ
ปี ปี สองพันห้าร้อยห้า
ปีห้าสองห้าสามอะไรประมาณเนี้ยที่มีเผาศาลากลางจังหวัดเผาอะไรกันน่ะ
ครับ
ผมก็ช่วงนั้นก็ได้มีขึ้นไปที่เชียงใหม่นั่นแหละก็ไปราชการเนี่ยก็ไปเดินตลาดหลวงคือผม ผมเป็นคนชอบเดินตลาด ผมก็ไปตลาดวโรรสไปกาดหลวงไปกาดลำไยอะไรของผมเนี่ยนะก็ไปเดิน คือคือชีวิตผมเนี่ยตั้งแต่เล็กๆผมตามแม่ไปตลาดตลอด พ่อค้าแม่ค้าขายสตรอเบอรี่คนหนึ่ง เขาคงจะนิยมชมชอบนักการเมืองท่านหนึ่ง นะฮะคนหนึ่ง
อา ครับ
เขาก็ใส่ไว้เลยว่า นักการเมืองคนนี้พ่อกู
<chuckles> ครับ
เสื้อนี่เขียนชัดเลยนะ
ครับ
พ่อกูแล้วก็ใครทำไมอะไรเงี้ยแต่เขาเดินหลาเลยแต่
ใครจะ
ผลิตภัณฑ์ที่เขาขายคือสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน
อืม
ผมนี่อดไม่ได้เลยผมต้องกลับมาเขียนแล้วผมว่า
เขาลืมดู <chuckles> เขา เขาลืมคิด
จริงๆแล้วคนที่เป็นคนที่เป็นพ่อของคุณจริงๆที่ทำให้คุณลืมตาอ้าปากขายสตรอเบอรี่หาเงินเลี้ยงได้ไม่ใช่นักการเมืองคนนั้น
ครับ
นักการเมืองคนนั้นเนี่ยเพิ่งเข้ามาได้ไม่กี่ปี แต่ว่าในหลวงทรงทำมาตลอดชีวิตของพระองค์ท่านในการที่ทำให้พวกคุณกินดีอยู่ดีแล้วคุณยังไป
ครับ
คุณยังไปเห็นความสำคัญของคนที่ที่เข้ามาได้ไม่กี่ปีแล้วคุณหลงลืมคนที่ทำให้คุณชั่วชีวิตมานกว่านั้นอีกเหรอคุณลืมได้ไงอ่ะ
ครับ
นะอันนี้ผมขอผมขอพูดตรงๆเลยผมเป็นคนปากอย่างเงี้ยนะ
เขาคิด คิดน้อยนะ ไม่น่าจะเป็นคนคิดน้อย
คิดน้อยอันนี้ผมฝากถึงใครก็ตามที่เป็นมีญาติหรือขายอะไรถ้าถ้าคุณขายพันธุ์พระราชทานขายสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทานหรือขายปลาเท้าหรือขายอะไรพืชผลเกี่ยวกับโครงการหลวงเนี่ย เสื้อยืดที่คนควรจะใส่คือในหลวงคือพ่อคุณคือคือเหมือนผู้ให้ชีวิตคุณ
ครับ
ไม่ใช่นักการเมือง